สวัสดีครับมาพบกับช่องมากินข้าวกัน by คนแพร่นะครับ วันนี้ก็จะมาผัดเผ็ดปลากระทิงกันนะครับผม ทำกับข้าวกับแกล้มครับ มะเขือพวงครับใครชอบก็ใส่ไม่ชอบไม่ต้องใส่นะครับแต่ที่ผมใส่นี่ก็ผมไม่ได้ชอบนะ ใส่ให้มันดูเยอะครับปลาเรามีน้อย <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวไปเลาะปลาเอาแต่เนื้อครับไปทอดกันก่อนเลย ไปเลยครับ ที่เราแล่ไว้แล้วก็เอามาสับเป็นชิ้นนะครับ เรียบร้อยนะครับก็จะแบ่งเป็นสองฝั่ง ฝั่งนี้จะเป็นหัวกระดูกครับจะทอดให้กรอบแต่ฝั่งนี้จะเป็นเนื้อล้วนนะครับ เราจะไปสะดุ้งน้ำมันสักหน่อยครับแล้วก็เอามาผัด เผ็ดกันนะครับผม ไปทำกันเลยครับ กันปลาติดกระทะครับผมเกลือ เนื้อปลากระทิงครับใส่เลย เมื่อกี้ก็ไปทำคลิป กู้รอบนะครับ แต่คงจะไม่ได้เห็นคลิปนะครับผม เพราะปลาไม่น่าจะอายกล้องครับเมื่อพอกล้องไปไม่ได้ปลาเลย ได้ปลากระมังมา2ตัวครับ อ๋อนะครับเบาไฟ ได้ทีนะครับผม กำลังเหลืองสวยงาม นี่นะครับ นี่ก็ชุดหัวกับก้าง เราจะทอดให้กรอบครับผม สำหรับสายแคะกระดูกนะครับผม ใครชอบแคะกระดูกก็ใส่ไปครับ เราก็จะเอาไปผัดรวมกันเลย ใส่จานเดียวกันเลยนะครับ นี่ครับผม พริกแกงครับผมใส่เลย ใบมะกรูดนะครับ พริกไทยอ่อนพริกชี้ฟ้าเขียวแดง กระชายครับผม เติมน้ำเล็กน้อยครับ มะเขือพวงนะครับ รสดีครับ ชูรสครับ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยครับ น้ำตาลครับผม เอาเนื้อปลามาใส่ครับผม ผมจะใส่นมจืดไปสักหน่อยนะครับ เพื่อความเข้มข้น ลองทำดูครับท่านผู้ชม รสชาติจะเป็นยังไง ขออนุญาตชิมก่อนนะครับ โอเคครับผม ปิดแก๊สครับ นี่ก็ ใบกะเพรา มันบานเลยใส่จานไปเลย เรียบร้อยครับตักไปเพื่อจานไปชมกัน นี่นะครับหน้าตาเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไปกินกันนะครับ